안녕하세요
ไม่ได้อยู่ที่เกาหลีนะคะ แต่บรรยากาศนี่เหมือนอยู่ที่เกาหลีมากๆเลยค่ะใครที่มาเที่ยวระยองนะคะแล้วชอบอาหารเกาหลีนะคะ
ค่ะ
ขอแนะนำร้านนี้เลยค่ะ
ร้านชื่อว่าฮันกุชิดัง
พิกัดก็อยู่ที่ห้างไอทีเซ็นเตอร์ระยองคือจะบอกว่าวัตถุดิบรสชาติอาหารนะคะ
ค่ะ
เหมือนไปกินที่เกาหลีเลยค่ะ เพราะว่าคนทำนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นคนเกาหลีค่ะ แล้วบางเมนูนะคะ ก็เป็นเมนูอาหารพื้นบ้านของคนเกาหลีที่หากินยากมากค่ะ แต่ที่ร้านนี้เขามีค่ะจะบอกว่าร้านนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะคะ เป็นแบบ à la carte นะคะ สั่งเป็นเซตเป็นจานค่ะส่วนเครื่องเคียงนะคะเขาจะมาเสริมให้นะคะ
ค่ะ
ประมาณ 9 อย่างนะคะ อันนี้นะคะสามารถเติมฟรีได้ค่ะ ใครที่ยังไม่เคยกินนะคะ กิมจิทำสดนะคะ ที่นี่อร่อยมากอยากซื้อกลับบ้านมากเลยค่ะ จะหมูย่างเนื้อย่างนะคะ
ค่ะ
ที่นี่นะคะ เนื้ออร่อยมากกินไปคือร้องว้าวทุกคำเลยค่ะใครที่ชอบกินอาหารเกาหลีนะคะ
มาก
แล้วก็อยู่แถวระยองนะคะ หรือมาเที่ยวระยองนะคะ ก็ขอแนะนำร้านนี้เนี่ยแหละค่ะร้านฮันกุชิดังนะคะอาจุมมาใจดีน่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะ